คณะวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยมหาสารคามสร้างนวัตกรรมตู้ตรวจเชื้อช่วยแพทย์ ตู้ความดันลบเก็บสิ่งของส่งตรวจจากผู้ป่วยนะคะและเครื่องฆ่าเชื้อ ยู วี ซี ป้องกันโควิด สิบเก้า ค่ะ รองศาสตราจารย์ดรชลธีโพธิ์ทองคณะวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยมหาสารคามค่ะพร้อมด้วยนายวัฒนาเชื้อลินฟ้านิสิตคณะวิศวกรรมศาสตร์ระดับปริญญาโทและนายอภิสิทธิ์นาวโรจน์นิสิตคณะวิศวกรรมศาสตร์ระดับปริญญาตรีได้ร่วมกันออกแบบและสร้างตู้ตรวจเชื้อช่วยแพทย์ตู้ความดันลบเก็บสิ่งส่งตรวจจากผู้ป่วยและเครื่องฆ่าเชื้อ ยู วี ซี เพื่อส่งมอบให้กับโรงพยาบาลสุทธาเวชคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยมหาสารคามโดยมีรองศาสตราจารย์ดรประยุกต์ศรีวิไลอธิการบดีมหาวิทยาลัยมหาสารคามผู้ช่วยศาสตราจารย์นายแพทย์เทพลักษณ์สิริธนวุฒิชัยคณบดีคณะแพทยศาสตร์พร้อมด้วยคณะผู้บริหารและบุคลากรโรงพยาบาลสุทธาเวชคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยมหาสารคามรับมอบไว้ใช้งานทั้งนี้จากจำนวนผู้ป่วยที่ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ในประเทศไทยนะคะยังไม่เป็นที่น่าวางใจและก็มีความกังวลว่าจะมีผู้ป่วยติดเชื้อเพิ่มด้วยเป็นห่วงบุคลากรทางการแพทย์ที่ปฏิบัติหน้าที่ตรวจคัดกรองผู้ป่วยอาจารย์นักวิจัยคณะวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยมหาสารคามจึงมีความตั้งใจที่จะจัดสร้างอุปกรณ์เพื่ออำนวยความสะดวกและสนับสนุนการทำงานอย่างปลอดภัยสำหรับบุคลากรทางการแพทย์ในการตรวจรักษาผู้ป่วยที่มีความเสี่ยงไวรัสโควิด สิบเก้า โดยใช้อุปกรณ์ที่สามารถหาซื้อได้ในท้องถิ่นให้ได้มากที่สุดแล้วก็มีราคาถูกแต่มีสมรรถนะการทำงานที่ดีและได้รับงบประมาณทุนอุดหนุนการวิจัยจากมหาวิทยาลัยมหาสารคามซึ่งอุปกรณ์ดังกล่าวนะคะก็จะทำให้บุคลากรทางการแพทย์เกิดความมั่นใจขณะที่ปฏิบัติหน้าที่ในการเก็บสิ่งส่งตรวจหรือสัมผัสกับคนไข้ช่วยลดความกังวลที่จะเสี่ยงติดเชื้อโควิด สิบเก้า ได้มากขึ้นค่ะ